อันนี้อันตรายมากเลยนะฮะ มีหลายท่านบอกว่าขับไปแถวแถวจังหวัดอ่างทอง แล้วไปเจอชายคนนี้ คือกลัวว่าจะไปชนเขา
เออ
จู่ๆเนี่ยวิ่งออกมากลางถนนนะฮะ แล้วก็โบกรถเหมือนกับว่าขอไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ดูไปดูมา เอ๊ะ นี่มันตัวตึงอ่างทองที่เคยก่อเรื่องมาแล้วหลายรอบครับ
ไม่เอาไม่คุยกับเขา
โอ้นี่ฮะคือหักรถหลบแล้วก็เร่งเครื่องไปเลยนะครับนี่คือภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับบันทึกภาพชายคนนี้จู่ๆดูนะฮะเดินออกมายืนขวางกลางถนนแล้วก็ทำท่าโบกให้จอดเหตุการณ์เกิดขึ้น บ่ายโมงครึ่งเมื่อวานครับบนถนนสาย309อ่างทองสิงห์บุรีบริเวณหน้าวัดโบสถ์น่ากลัวมากถ้าขับมาเร็วๆจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับคุณผู้ชมเจ้าของรถเขาบอกว่าตอนนั้นกำลังขับรถเข้าเมืองอ่างทองพอมาถึงจุดนี้เนี่ยเห็นชายคนนี้ยืนขวางถนนก็เลยชะลอความเร็ว พอเข้าไปดูใกล้ๆอ้าวหน้าคุ้นๆนี่มันในอั๋นบอกตรงฉายานะฉายาเป็นตัวตึงจังหวัดอ่างทองทำสัญญาณโบกไม้โบกมือให้หยุดรถแฟนสาวบอกไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปยุ่งก็เลยเร่งเครื่องออกมานะครับคาดว่าในอั๋นเนี่ยน่าจะโบกรถเพื่อเข้าไปที่ตลาดอ่างทองนะครับแต่ว่ามันน่าหวาดเสียวเกินไปเจ้าของรถก็เลยบีบแตรเตือนแล้วก็เอาคลิปมาลงเตือนภัยนะให้ทุกๆคนที่ขับรถเส้นนี้เนี่ยระมัดระวังด้วยคุณผู้ชมฮะนายคนนี้ นายอั๋นบอกตรง ไปดูภาพเก่าๆซะหน่อยนี่เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วเมื่อปี 66 นะฮะจนมีคนประสบเหตุก็ถ่ายคลิปมาลงเตือนภัยไว้แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยถามว่าตำรวจทำอะไรไหมทำแล้วนะตำรวจสภ.เมืองอ่างทองก็นำตัวในอั๋นพร้อมกับครอบครัวมาตักเตือนนะดูแล แล้วก็บอกว่าได้พาตัวในอั๋นเนี่ยไปบำบัดจนหายหน้าหายตาไประยะหนึ่งปรากฏมาอีกแล้วฮะ ช่วงหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านในตลาดว่าเห็นในอั๋นเนี่ยมาเดินขอเงินชาวบ้านในตลาดอ่างทองแล้วล่าสุดก็มาก่อเหตุนะฮะที่ไปโบกรถอยู่กลางถนนแบบนี้เพราะฉะนั้นใครที่ขับรถ ไปตามถนนสาย 309 อ่างทองสิงห์บุรีอาจจะต้องชะลอความเร็วนะ
ค่ะ
ดูซ้ายดูขวาให้ดีก่อนเผื่อว่านายคนนี้จู่ๆเขาจะโผล่ออกมาแล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่แล้วก็ครอบครัวนะครับพาตัวนายคนนี้ไปรักษาด้วย
อา
กลัวเรื่องความปลอดภัยนี่แหละ
ใช่คือไม่ปลอดภัยทั้งตัวผู้ก่อเหตุเองแล้วก็ชาวบ้านที่เขาขับรถผ่านไปมานะคะคุณผู้ชม
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ